สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกคนบ้านบ้าน channel และท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อดูคลิปใหม่ๆที่มีสาระประโยชน์มากมาย จากผมคนบ้านบ้าน channel คนเดิมนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการสมัครแอป a mobile plus ของธกส.ใหม่นะครับ ตั้งแต่ธนาคารธกส.ได้เปิดให้บริการแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า a mobile plus ใหม่นะครับ หลายท่านก็ยังไม่สามารถที่จะสมัครได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาไล่เลียงสมัครแอป a mobile plus ทีละขั้นตอนแบบเข้าใจง่ายๆ เมื่อดูคลิปนี้จบแล้วก็สามารถทำได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาดูคุณสมบัติผู้ที่จะสมัครแอป a mobile plus กันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง ต้องเป็นบุคคลธรรมดา มีสัญชาติไทย อายุ 15 ปี บริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ มีบัญชีเงินฝากกับธกส.ต้องเป็นบัญชีเงินฝากประเภทเจ้าของคนเดียวนะครับ สถานะบัญชีต้องปกติด้วยนะครับ ยืนยันตัวตนทางอิเล็กทรอนิกส์ eKYC ที่ธนาคารธกส.มาก่อนแล้วนะครับ เมื่อเราทราบคุณสมบัติเบื้องต้นแล้วนะครับ ต่อมาเป็นการสมัครใช้งานแอป a mobile plus ธกส.นะครับ ให้เราดาวน์โหลดแอป a mobile plus ระบบปฏิบัติการที่รองรับนะครับ iOS เวอร์ชัน13 ขึ้นไป Android เวอร์ชัน6.0 ขึ้นไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อความปลอดภัยให้เราปิด Wi-Fi แล้วต่ออินเทอร์เน็ตด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือที่เราลงทะเบียนไว้กับธนาคารก่อนนะครับ ในการสมัครแอป a mobile plus ครั้งแรกนะครับ เมื่อสมัครสำเร็จแล้วครั้งต่อไปเราก็สามารถเปิดใช้ Wi-Fi ได้ตามปกตินะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดแอป a mobile plus เสร็จแล้วให้เปิดขึ้นมาได้เลยนะครับ จะเห็นเมนูและปุ่มต่างๆนะครับ ปุ่มที่1นะครับสมัครใช้บริการนะครับสำหรับท่านที่เป็นลูกค้าใหม่ที่ไม่เคยใช้แอป a mobile มาก่อนนะครับ ปุ่มที่ 2 สมัครใช้บริการสำหรับลูกค้า a mobile สำหรับปุ่มนี้นะครับ คนที่ใช้แอป a mobile เก่านะครับ ก็สามารถกดปุ่มนี้แล้วก็สมัครแอป a mobile plus ได้เลยนะครับ วิธีการสมัครปุ่มที่ 1 และปุ่มที่2นะครับจะแตกต่างกันออกไปนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำทีละปุ่มก็แล้วกันนะครับ เรามาเริ่มต้นปุ่มที่1นะครับ สมัครใช้บริการสำหรับท่านที่ไม่เคยมีแอป a mobile เก่าของธกส.มาก่อนนะครับ พูดง่ายๆว่าไม่เคยเปิดใช้งานแอปมาก่อนเลย ให้กดปุ่มสมัครบริการปุ่มนี้ได้เลยนะครับ อ่านแล้วทำตามคำแนะนำแล้วกดปุ่มต่อไป อ่านข้อกำหนดเงื่อนไขต่างๆ แล้วกดปุ่มยอมรับ กรอกข้อมูลส่วนตัว ชื่อภาษาไทย 2 นามสกุลภาษาไทย 3 วันเดือนปีเกิด 4 เลขบัตรประจำตัวประชาชน 5 เลขหลังบัตร แล้วกดปุ่มต่อไปนะครับ ระบบจะแสดงหมายเลขโทรศัพท์ตรวจสอบให้ถูกต้อง เมื่อถูกต้องแล้วกดปุ่มต่อไปได้เลยนะครับ ติ๊กถูกตรงช่องสี่เหลี่ยมเพื่อยินยอมให้ใช้รูปภาพเพื่อยืนยันตัวตนแล้วกดปุ่มเริ่มต้นถ่ายภาพได้เลยนะครับ ทำการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้าจนเสร็จ กรณีถ่ายภาพนะครับ ครบ 10 ครั้งแล้วไม่สำเร็จนะครับ ให้ติดต่อสาขาธนาคารนะครับ เพื่อปรับปรุงสถานะข้อมูลการลงทะเบียนอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า eKYC อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อสำเร็จแล้วกดปุ่มต่อไปได้เลยนะครับ ตั้งรหัสผ่าน 6 หลัก ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ หากโทรศัพท์รองรับระบบสแกนลายนิ้วมือให้กดปุ่มตกลงได้เลยนะครับ กดปุ่มใช่ สมัครบริการสำเร็จกดปุ่มเข้าสู่หน้าหลักได้เลยนะครับ เมื่อเราสมัครใช้บริการแอป a mobile plus สำเร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้มากมายนะครับ อาทิเช่น โอนถอนจ่ายรวมไปถึงเปิดบัญชีออนไลน์ และธุรกรรมอีกมากมายนะครับ บนแอป a mobile plus ของธกสนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการสมัครบริการแอป a mobile plus สำหรับท่านที่มีแอป a mobile เก่าธกสอยู่แล้วนะครับ ให้กดปุ่มสมัครบริการสำหรับลูกค้า a mobile อ่านแล้วทำตามคำแนะนำแล้วกดปุ่มต่อไป อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขต่างๆ แล้วกดปุ่มยอมรับ กรอกข้อมูลส่วนตัวให้เรียบร้อย 1. เลขบัตรประจำตัวประชาชน 2. วันเดือนปีเกิด 3. เลขบัญชี 4 ตัวท้ายที่ผูกกับแอป a mobile แล้วกดปุ่มต่อไปได้เลยนะครับ กรอกข้อมูลส่วนตัวให้เรียบร้อย 1. ชื่อภาษาไทย 2. นามสกุลภาษาไทย 3. เลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ติ๊กถูกตรงช่องสี่เหลี่ยมเพื่อยินยอมให้ธกส.ตรวจสอบข้อมูลกับกระทรวงมหาดไทยแล้วกดปุ่มต่อไปได้เลยนะครับ ตรวจสอบความถูกต้องแล้วกดปุ่มต่อไป อ่านคำแนะนำการทำรายการแล้วติ๊กถูกตรงช่องสี่เหลี่ยม เพื่อยืนยันเข้าสู่ระบบธกส a mobile plus แล้วกดปุ่มยืนยันได้เลยนะครับ ตั้งรหัสผ่าน 6 หลัก แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่ง เข้าสู่ระบบสำเร็จกดปุ่มปิดเข้าสู่หน้าหลักได้เลยนะครับ เมื่อเราสมัครแอป a mobile plus สำเร็จแล้วเราก็ทำธุรกรรมได้ตามปกตินะครับ ก็เสร็จกระบวนการในการสมัครแอป a mobile plus ใหม่ โดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปธนาคาร ง่ายๆ เพียงไม่กี่ขั้นตอนนะครับ หากเพื่อนๆ หรือลุงป้าน้าอาท่านใดนะครับ ที่มีคำถามก็กดปุ่มคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกคำถามนะครับ ผมก็จะพยายามหาคำตอบมาให้ทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆ หรือว่าลุงป้าน้าอาเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามคนบ้านบ้าน Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ